เมนู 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 สักทีสักทีสักที แซ่บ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 ถึงรสถึงซาต้มยำหรือเปล่า แซ่บ แซ่บด้วยล่ะ มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอ เมนู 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 สักทีสักทีสักที มื้อนี้ภูมิใจนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูสับซี่โครงอ่อนพี่น้องเอ้ย แค่เมานี่ขั้นตอนเยอะแยะมากมายวุ่นวายใจใต้ทะเลแล้วนะคะแต่มื้อนี้สิบห้าเห็ดแบบรวดเร็วแบบง่ายๆเลยพี่น้องคะไม่วุ่นวายจิตไม่วุ่นวายใจจะเปลี่ยนเมนูที่วุ่นวายให้เป็นเมนูง่ายจังแบบ ตาช
Run.
เสร็จค่ะพี่น้องค่ะคือเร็วคือไวคือตาสพี่น้องค่ะง่ายแล้วก็ต้องแซ่บพร้อมต้องถึงรสถึงชาติของความต้มยำไปซิมกันเลยค่ะว่าสิแซ่บขนาดไหน เฮ้ยพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ามันจะกินหาทุ่มพี่น้องค่ะเพราะต้องเตรียมนั่นเตรียมนู่นเตรียมนี่หลายหลายแต่อันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวล่ะรวดเร็วมาซิมแล้วค่ะสิแซ่บขนาดไหนค่ะขออนุญาตซิมน้ำก่อนเนาะเวลาซิมก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องซิมน้ำเด้ว่าแซ่บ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 ถึงรสถึงซาต้มยำหรือเปล่า
ให้เธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
มีจะข้ามมันก่อนด้วยล่ะ จะข้ามมันก่อน แซ่บ แซ่บเด้อล่ะ ต้มยำเด้อล่ะ เฮ้ยเข้มข้นแม่ เฮ้ย ฮึมซิมตัวบันนี้เน้นชอบทานไส้ เน้นใส่นะจ้าอย่าตกใจเด้อว่าเป็นกระสือนะจ้ากระสือเขากินไส้ดิบอันนี้กินไส้ซุกอยู่จ้า อืม อุ้ยแซ่บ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 ทั้งเพชรถึงแซ่บแซ่บเขาถึงสวงบันนี้แย่ดวงมากบันนี้
แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแซบเข้าถึงสวง
หมูสับมา ต้มยำหมูสับเนี่ยเป็นอย่างที่แบบ ที่สุดเข้ากันที่สุดพี่น้อง อืม แซ่บ คือกลมกล่อมอ่ะ เปรี้ยวเผ็ดไอ้ รสต้มยำอีหลี อืม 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 อุ้ยแสบขึ้นไปกินอยู่ร้านเลยพี่น้อง แซ่บมากค่ะคุณผู้ชม อืม อ่ะ บอกกี้ไปตะของสิเฮ็ดแซ่บปะนี่พี่น้องเฮ้ยมันเด้ อืม คันเฮ็ดน้ำต้มยำเองนะอาจสิบ่แซ่บขนาดนี้พี่น้องค่ะ อันนั้นก็ต้องยกความนิ้วความสอบให้กับคนอร์ต้มยำสูตรใหม่พี่น้องเอ้ยก้อนเดียวมันยังเข้มข้นแบบเวอร์แห้งแบบเป๊ะแห้งเข้มข้นถึงรสชาติต้มยำแบบเกินเหตุพี่น้องค่ะเปรี้ยวแซ่บแถมยังได้รสชาติของพริกเผาแท้ๆพร้อมพี่น้องแบบเลิศ อืม อืม
เออโอเค
แบบเป๊ะพี่น้อง เอ้า คำบริคนอต้มยำสูตรใหม่นี่บอกแล้วว่ามันนี่นี่เด็ดเฮ็ดหิมแต่มันนี่บอกแล้วว่าเป๊ะปังอลังการมากแม่ปัสมากแม่ อืม ก็ต้องปรุงเพิ่มแล้วไหม เป๊ะปัง
หอมมากตอนทำ
คนอต้มยำสูตรใหม่แซ่บเป๊ะก้อนเดียวครบเครื่องต้มยำไม่ต้องปรุงเพิ่มพี่น้องค่ะ เปรี้ยวจากมะนาวจริงพริกเผาแท้ๆพร้อม เป๊ะแห้งหอมหอม เน้นลูกชิ้นเน้นลูกชิ้น อืม ไอ้พี่น้อง คนอต้มยำสูตรใหม่ของเขาเจ้านี่ เหมาะสำหรับคนที่อยากกินต้มยำเด้แต่เฮ็ดบ่เป็น แล้วการผู้ใดที่ขี้ข้านนั่นแบบว่า อยากเฮ็ดต้มยำแต่ว่าขี้ข้านหาเครื่องพี่น้องอ่ะบอกว่าสิเป็นบักกูดบักนาวบักพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมสโยโหหิ้วมันหลากหลายคนอต้มยำก้อนเดียวแบบเป๊ะเลยแพ็กเกจใหม่ของเขาแม้พี่น้องคะสวยงามสะดุดตาแถมรสชาติก็ยังสะดุดใจเฮ้ยเรื่องต้มยำใครทำก็แซ่บตา สุดๆเน้น อร่อย ก่อนจะจากกันไปเราก็ต้องสอยนะคะ พี่น้องคะขาดบ่ได้ค่ะขั้นจังสันสิบเป็นอีสานพาเพลินเมื่อนี้ขออนุญาตสอยขนอต้มยำสูตรใหม่ก็แล้วกันนะคะ สอยสอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอย ผู้สาวสน่อยบรู้จักขนอต้มยำสูตรใหม่ บัดพ่อเหลียวเห็นอะไร อุ๊ย ก้อนใหญ่ๆก็ขนอต้มยำสูตรใหม่ไงละเธอ อันนี้ก็สอยตัด พี่น้องขาเบิ่งคลิปนี้แหละค่ะถึกอกถึกใจกับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกดระฆังดังเงงๆขอระฆังดังงางกดอิหยังก็ได้พี่น้องขาเป็นกำลังใจพวกเขาเด้อค่ะสวัสดีมีกำลังแรงเชียร์แรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะ